จบลงไปแล้วสดสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับงาน Apple Event ที่หลายคนตั้งตารอ และแน่นอนครับ เราจะมาสรุปเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยว่า มีอะไรเปิดตัวกันบ้าง แล้วก็ขอบอกเลยนะว่า ปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำพูดที่ผมว่าทรงพลังที่สุดในงานนี้เลยดีกว่า เป็นคำพูดจากทิมคุกที่มันสะท้อนทิศทางใหม่ของ Apple ในปีนี้ได้แบบชัดเจนมากๆ คือคำพูดนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกเราเลยนะว่า เฮ้ย ดาวเด่นของงานนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือผลิตภัณฑ์ใหม่เอี่ยมแกะกล่องที่ชื่อว่า iPhone Air ครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับ ก็จะมีเรื่องเกมใหม่ของ Apple แล้วก็จะพาไปทำความรู้จักกับ iPhone Air จากนั้นมาดูครอบครัว iPhone 17 กันต่อ ตามด้วยอัปเกรดพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญเลย ราคาและวันวางจำหน่ายครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องกันแบบเต็มๆ เนี่ย เรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อน มาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันว่า เอ๊ะทำไมปีนี้ Apple ถึงต้องตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ กับเกมที่ไม่เหมือนเดิมเลย คือต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะว่าช่วงเนี้ย Apple เองก็เจอกับแรงกดดันที่หนักหน่วงพอสมควรเลย ตลาดสมาร์ทโฟนมันก็เริ่มจะอิ่มตัวแล้วใช่ไหมครับ แล้วคู่แข่งแต่ละเจ้าเนี่ย โอ้โห มุ่งไปทางสาย AI กันหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่ Apple เลือกที่จะสวนกระแส กลับมาสู้ด้วยเรื่องดีไซน์กับฮาร์ดแวร์ที่แบบล้ำไปอีกขั้นเนี่ย มันเลยเป็นการเดิมพันที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะว่า เฮ้ย จะทำให้คนกลับมาว้าวได้อีกครั้งหรือเปล่า และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ของการเดิมพันที่ว่า การมาถึงของดาวเด่นที่สุดในงานปีนี้ ขอเชิญพบกับ iPhone Air ครับ ตัวเลขนี้ครับ 5.6 มิลลิเมตร ใช่ครับ นั่นคือความหนาของ iPhone Air คือมันบางมาก บางที่สุดเท่าที่ Apple เคยสร้าง iPhone มาเลยทีเดียว แล้วนิยามของ iPhone Air มันคืออะไรล่ะ ก็คือเขาเอาความแกร่งของไทเทเนียม มารวมกับความทนทานของกระจก Ceramic Shield ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ แล้วก็ยัดพลังของชิประดับ Pro ลงไปทั้งหมดเนี่ย ในดีไซน์ที่มันทั้งบาง ทั้งเบาจนน่าทึ่งเลยครับ แน่นอนครับ พอพูดถึงความบางขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันต้องแลกกับอะไรบ้าง คือข้อดีที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือน้ำหนักที่เบาหวิว ความรู้สึกที่แบบโอ้โหพรีเมียมสุดๆ แล้วก็ยังทนทานด้วยเฟรมไทเทเนียมอีก แต่เหรียญมันก็มี 2 ด้านใช่ไหมครับ ก็เลยมีข้อกังวลตามมาเหมือนกันในเรื่องขนาดแบตเตอรี่ที่อาจจะเล็กลงหรือเปล่า แล้วก็จำนวนกล้องที่น้อยกว่ารุ่น Pro ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดที่ต้องเอาไปพิจารณากันดู แต่ถึงจะบางขนาดนี้นะครับ สเปคที่ให้มานี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะ คือได้ชิป A19 Pro ตัวเดียวกับรุ่นท็อปเลย จอภาพก็ใหญ่ 6.5 นิ้ว ระบบกล้องหลังเป็น Fusion Camera 48 ล้านพิกเซล ที่แบบว่าให้ความรู้สึกเหมือนมีเลนส์2ตัวเลย กล้องหน้าก็ได้ Center Stage ตัวใหม่ล่าสุดไปอีก แถมสียังมาในโทนใหม่ที่ดูสว่างสว่างสบายตามากๆครับ แต่ว่าในงานนี้ไม่ได้มีแค่ iPhone Air เปิดตัวมาเดี่ยวๆ นะครับ เรามาดูสมาชิกคนอื่นๆ ในครอบครัว iPhone 17 กันบ้างดีกว่า เพราะว่าปีนี้เนี่ยรุ่นอื่นก็มีการอัปเกรดครั้งสำคัญเหมือนกัน และนี่คือฟีเจอร์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนรอคอยกันมานานมากๆๆๆในที่สุดครับ ในที่สุด Apple ก็นำจอ ProMotion 120 Hz ที่เมื่อก่อนมีแค่ในรุ่น Pro เท่านั้น มาใส่ให้กับ iPhone 17 รุ่นมาตรฐานแล้ว โอ้โห นี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะ ที่ทำให้รุ่นเริ่มต้นเนี่ย มันน่าสนใจขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยจริง ๆ พอมาดูตารางเทียบกันแบบนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่าปีนี้ Apple เขาวางตำแหน่งแต่ละรุ่นไว้ชัดเจนมากๆ iPhone 17 รุ่นธรรมดา จุดเด่นคือได้จอ 120 Hz ที่ทุกคนรอคอยไป ส่วน iPhone Air ก็มาชูโรงเรื่องดีไซน์บางเฉียบ แต่ได้ชิป Pro และสุดท้าย iPhone 17 Pro ก็คือตัวท็อปสุดที่สุดของพลังและเรื่องกล้องถ่ายรูปนั่นเองครับ ส่วนฝั่งรุ่น Pro นะครับ ปีนี้คือการอัปเกรดประสิทธิภาพแบบจัดเต็มไปอีกขั้นเลย ชิป A19 Pro เนี่ยมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่เรียกว่า Vapor Chamber ด้วยทำให้ใช้งานหนัก ๆ ได้แบบต่อเนื่องยาวๆเลย กล้องหลังทุกตัวมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ซูมได้ไกลสุด ๆ ถึง 8 เท่า แล้วก็มีฟีเจอร์สำหรับงานวิดีโอระดับโปรจริง ๆ เพิ่มเข้ามาอีกเพียบ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ iPhone 17 Pro Max เขาเคลมว่ามีแบตเตอรี่ที่อึดที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone เลยครับ และแน่นอนครับ งานนี้ไม่ได้มีแค่ iPhone อย่างเดียว อุปกรณ์อื่น ๆ ใน Ecosystem ของเขาก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เหมือนกัน เรามาเริ่มกันที่สิ่งที่อยู่บนข้อมือของหลาย ๆ คนกันก่อนเลยครับ สำหรับ Apple Watch ปีนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่เรื่องสุขภาพและความปลอดภัยแบบชัดเจนมาก ๆ เลย อย่าง Series 11 เนี่ยสามารถตรวจจับสัญญาณความดันโลหิตสูงได้แล้ว ส่วนรุ่น Ultra 3 ก็เพิ่มการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมเข้ามาเผื่อกรณีฉุกเฉินสำหรับสายลุย และที่น่าสนใจคือรุ่น SE ค่ะ ได้อัปเกรดใหญ่เลย คือได้จอภาพแบบติดตลอดหรือ Always on Display เป็นครั้งแรกแล้ว มาที่หูฟังกันบ้าง AirPods Pro 3 เนี่ยก็ต้องบอกว่าฉลาดขึ้นเยอะเลยครับ ได้ชิป H3 ตัวใหม่ที่ทำให้การตัดเสียงรบกวนเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมถึง 2 เท่า แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจมาให้ในตัวเลย เหมาะกับการออกกำลังกายมาก ๆ แต่ที่ผมว่าเจ๋งสุด ๆ เลยคือฟีเจอร์ Live Translation ที่แปลบทสนทนาได้แบบ Real Time โอ้โห อันนี้น่าจะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารของพวกเราไปเลยล่ะค่ะ เอาละครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ ราคาและวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั่นเองครับ โอเคไทม์ไลน์มาแล้วนะครับ เขาจะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้ากันในวันศุกร์ที่ 12 กันยายนนี้ และจะเริ่มวางจำหน่ายตามหน้าร้านจริง ๆ เนี่ย ก็คือวันศุกร์ถัดไปวันที่ 19 กันยายนครับ ใครเล็งรุ่นไหนไว้ก็เตรียมตัวกันได้เลย และนี่คือราคาเปิดตัวในประเทศไทยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยในปีนี้ก็คือ ทุกรุ่นเริ่มต้นที่ความจุ 256 กิกะไบต์แล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเพื่ออัปเกรดแล้ว โดยราคาของ iPhone 17 จะเริ่มต้นที่ 29,900 บาท ส่วน iPhone Air เริ่มที่ 39,900 บาท ขยับมาที่ iPhone 17 Pro เริ่มต้น 43,900 บาท และรุ่นท็อปสุด Pro Max ที่ 48,900 บาทครับ และสุดท้ายครับ การเปิดตัวทั้งหมดนี้ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ว่า ในยุคที่เทรนด์เทคโนโลยีทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปที่เรื่อง AI แบบเต็มกำลังเลยเนี่ย การที่ Apple เลือกเดิมพันครั้งใหญ่กับการกลับมาเน้นนวัตกรรมด้านดีไซน์และฮาร์ดแวร์ มันจะเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วมันจะเพียงพอที่จะทำให้ Apple รักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดต่อไปได้หรือไม่ อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่น่าติดตามมากที่สุดหลังจากนี้เลย